นี่แบบทรงพุ่มของต้น
ใส่ต้นละจักโล
ประมาณ3 กิโล
ประมาณ3 กิโลมันคือฉุนแท้
ประมาณ เป็นสารปรับปรุงดิน
<laughs> ฉุนฉุนฉุน โอ้ยฉุนมากเลยครับฉุนแบบเปรี้ยวๆ
ออกเปรี้ยวๆเป็นสาร
<laughs>
แบบ
วันนี้ได้ สารปรับสภาพดินมาใส่ต้นทุเรียนนะครับ พี่ต๋องเขาโอ้ผมบอกเอา10 กระสอบมาทันทีเลยครับ10 กระสอบ
นี่แถมหน่อย
<laughs>
ประมาณ3
Fertile Plus ชื่อมันนะครับลองใส่ดูเพราะว่าได้ทดลองแล้ว ทดลอง3ต้น แหม่ใส่แล้วเนี่ยสวยงามทีเดียวทั้ง3ต้นครับไอ้ที่ยอดไม่เคยแตกก็แตกแล้วแตกอีกโอ้ ก็เลยจัดให้ทั้งสวนเลยครับวันนี้เนี่ย นี่ครับสภาพสีผิว ของสารปรับสภาพดินผมไม่ทราบว่าเขาทำมาจากอะไรนะครับแต่ว่า กลิ่นมันฉุนฉุนมากและก็ออกเปรี้ยวๆ <laughs> นี่ทำให้ทดลองก่อนเนี่ยไม่กล้าใส่นะครับอันนี้ทดลองก่อนแล้วก็เลย ใจกล้าครับ เป็นสารประเภท อินทรีย์นะครับ ทุเรียนของสวนสบายๆเนี่ยก็ปลูกในระยะ5 คูณ 6 เมตรนะครับปลูกชิดทีเดียวครับ ก็ความตั้งใจคือ จะทำให้ต้นมันเตี้ยแล้วก็สั้นนะครับ แต่ละต้นเนี่ย จะไว้กิ่งไม่มากนะครับ <laughs> จะลองทำดูครับ อย่างต้นนี้เนี่ยก็ สูงแค่เนี่ย ตัดยอดมา น่าจะ 4-5 เดือนละ ส่วนสูงก็ประมาณนี้ครับ2 เมตรครึ่งเกือบ3 เมตรโดยประมาณ นี่โอ้ยดูสารปรับสภาพดิน โอ้ แล้วก็ใส่รอบๆทรงพุ่มครับ
ลากมันอยู่สองพุ่ม
ใส่ประมาณ4 กิโลต่อต้น เขาบอกไว้ข้างกระสอบนะครับว่า4 กิโล เราก็ใส่ตามอัตราส่วนที่เขาบอกไว้ <laughs> เดี๋ยวใส่เยอะเกินมีปัญหา <laughs> ต้นนี้สวยทีเดียวครับ2 ปีกับ 7 เดือน ได้น้ำฝนมาเนี่ยใบชูชันตั้งรับแสง เขียว สวยทีเดียว เนี่ยแล้วก็ได้สารปรับสภาพดินไป รอบๆทรงพุ่ม อีกสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆชม ว่าสภาพมัน จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่สารปรับสภาพดินไป ซื้อมา <laughs> ไม่ได้ฟรีแล้วครับรอบนี้เนี่ยซื้อมา10 กระสอบ ต้นนี้ก็ตัดยอดเช่นเดียวกันครับ นู่นครับยอดมันที่ถูกตัดออกไป นี่ครับจุดที่ตัดยอด กลิ่นแรงมากเลยครับ <laughs> ส่วนต้นนี้ก็จุดที่ตัดยอดนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ชมนะครับนี่ นั่นครับจุดที่ตัดยอด แล้วมันก็สูงอยู่แค่นี้แหละครับ <laughs> ผมอาจจะสังเกต มันอาจจะโตอยู่ครับแต่ว่า เราสังเกตได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ลำต้นนี่อวบอ้วนมากเลยครับ อวบอ้วนแข็งแรงกิ่งก้าน บึกบึน ทรงพุ่มเตี้ยครับ สวนสบายๆจะทำให้มันเตี้ยและก็สั้นกิ่งสั้น ส่วนสูงเตี้ย ติดตามชมกันให้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ